ข้าวสวยก็จะเข้าใช่ไหมสากก็อยากเข้าใช่ไหมลูกอยากเข้าไปนอนข้างในใช่ไหมพระเจ้าจะเข้าเปิดดิใครอยู่ข้างในนะเปิด เปิดหน่อยไอ้เก่งที่อยู่ข้างในนะเปิดให้เหนียวหน่อย
เก่ง
เออเบิ่งหน้ามัน เปิดให้เหนียวไอ้ดู ขอเข้าหน่อย ลูกขอ ถูกตัวให้กำลังใจเขาสวยมาช่วยแล้วลูกเขาสวยมาช่วยแล้วเขาสวยมาช่วยแล้ว เขานั่งมองกันอยู่ข้างหน้าประตูนะครับเราดูซิว่าเด็กๆอุ้ย โอ้ยอย่าใช้ปากกะ อย่าใช้ปาก เราดังจี้เฮ้ยมันเปิดไม่ได้ มันมีเสียงเด็กพยายามจะขอเข้าบ้านหลายรอบมากครับทุกคน มีเสียงตะกุยประตู
ฮะสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน ผมข้าวเหนียวและพ่อแล้วก็พี่ข้าวสากนะครับ พยายามที่จะเข้าห้องครับแต่ว่าเปิดประตูไม่เป็นครับผม
เขาสวยก็อยู่แล้วก็ชากก็ชากเปิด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 
ผมพยายามที่จะเข้าห้องผมตะกุยประตูตั้งแต่เมื่อเช้ามืดครับ เก่งก็ไม่เปิดให้
เปิดเดี๋ยวแล้วอยากเข้าไปอยู่ในห้องนั้นเร็ว สวยเขาให้เปิดเด้อเด้อสวยเปิดมาเป็นนะเก่งนะโอ้เขาสวย
ได้เลย ผมก็เหนียวครับผมมองหน้าครับ
เมื่อคืนมายัง
เหนียวครับเหนียวเปิดหน่อยเปิดหน่อยเปิดหน่อยครับเหนียวจะเข้าครับ
ดูมันพยายามนะครับทุกคนดูมันพยายามเราจะเปิดให้ดูอ่ะดูความพยายามข้าวเหนียวครับความพยายาม ใครใครตะกุยใครตะกุยเขาจากตะกุยเขาจากตะกุยดูมันปีนบนโซฟามันจะให้เราเปิดให้แล้วดูความพยายามของข้าวเหนียวมันกระโดดลงแล้วมันมามันจะทำยังไงเราเปิดประตูให้ครับ มันมายืนเฝ้าแล้วมันมองหน้ามันทำมันเอาดังจี้ประตู <laughs> ดังจี้ประตูว่าสัตว์กูภาคไหม <laughs> โอ้
โอ้อยากเข้ามาทุกคนอยากเข้ามาครับ ดูข้าวเหนียวเขาพยายามอุ๊บเข้ายังไงดีเข้ายังไงดีเฮ้ยพ่อเปิดให้หน่อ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 ย
มันที่เขาจังไหนนี่นี่
อุ๊บ
มันพอมันมองครับทุกคนมันมี skill การเปิดขั้นเทพมาก อีอ้วนกับพ่ออีอ้วน เปิดเปิดแม่เปิดแม่เปิดแม่ เขานั่งมองกันอยู่ข้างหน้าประตูนะครับแล้วดูซิว่าเด็กๆอุ้ย โอ้ยอย่าใช้ปากกะ <laughs> อย่าใช้ปาก <laughs> มันเอาดังจี้เฮ้ยมันเปิดไม่ได้ <laughs> มันเอาดังจี้บอกแกนประตูให้เปิดแต่เปิดไม่ได้ มึงเปียกไปเวลาประตูกู <laughs> ดูอีศักพยายามเปิดครับศักพยายามเปิดศักพยายามเปิด ถูกตัวให้กำลังใจเขาสวยมาช่วยแล้วลูกเขาสวยมาช่วยแล้วเขาสวยมาช่วยแล้ว เออเออเออเปิดนะเปิดจังไหนนี่เปิดจังไหนนี่ ฮะ มันก็ไม่รู้จะพยายามอยากเข้ามาทำไมแล้วห้องมันเล็กนิดเดียว ฮะ
ครับ นั่งเฝ้าอย่างใจจดใจจ่อนะครับผมเขานั่งเฝ้าอย่างใจจดใจจ่อเฮ้ยแล้วเขาก็มองไปข้างหลัง
หรือเขาจะเปลี่ยนความสนใจไหม ยามไหนสวยสิได้ข่าวว่าสวยสิปีนตึงไหนบอกว่ามันเปิดจะได้จำเลยว่าบางเกียงมันเปิดแถวๆนี่ละมันมีก่อนแถวๆนี่ละ
ฮึบ
เขาพยายามคุยกันนะครับเขากำลังปรึกษาหารือกันอยู่นะครับหมาสามตัวนะครับว่าเอายังไงดีที่จะให้เข้าได้นะครับอันนี้เขาใช้สายตาอ้อนวอนอย่างใจจดใจจ่อนะครับทุกคนเพื่อให้เราเปิดประตูให้แล้วข้างหลังก็ตีกันเรียบร้อย
หืม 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 เอ้ย กูว่าเปิดให้มึงดอก เออ เหนียวจะทำยังไงเหนียวถึงจะได้เข้าไปนอนกับเก่งอะครับเหนียวแค่อยากเข้าไปนอนด้วยอยากอยู่ใกล้ๆอะเหนียวแค่อยากได้รับความอบอุ่นและความรักจากลุงเก่งเท่านั้นเองมันทำอะไรกันวะ
มันบ่สนใจแล้ว
ได้ไหมครับขอนิดนึงได้ไหมครับเสียงรถสายตาอ้อนวอนแล้วนะครับเดี๋ยวขอนิดนึงได้ไหมครับ
จะเข้าเหรอลูกจะเข้าเหรอ
เฮ้ยครับจะเข้าครับเดี๋ยวจะเข้าครับ
จะเข้าใช่ไหมเปิดประตูให้โอเคไหม
เปิดเลยครับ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  โอ้แกล้งเหนียวนี่หว่าทำไมไม่ให้เหนียวเข้า
ยายบอกว่าให้อยู่ข้างอุ้ยโอ้ย โอ้มาฆ่าขวอีสากแลนส้นลูกกูดังส้นประตู โอ้ซึมละ ไอ้ดู ขอเข้าหน่อย ลูกขอ โอ้โอ้ยท้องแก เบิ่งสภาพมันขอเข่าโอ้ยลูกกูโอ้ย มันขอเข่า มันขอเข่า แม่เบิ่งมันด่าใส่สายตาอ้อนวอน มันขอเข่ามันขอเข่าแม่มันขอเข่าแม่ดูหน้ามัน เราจะออกทางนี้ ถือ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 กล้องถือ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 กล้อง มันเป็นอะไรขอเข้าใช่ไหมลูกขอเข้าใช่ไหมเปิด
เปิดไฟกัน ป๊าดโถ
เปิดให้หน่อยชิเปิดใครอยู่ข้างในเนี่ยเปิด ใช่ไหมจะเข้าใช่ไหม จะเข้าใช่ไหมเปิดเอาเปิดให้เหนียวเปิดดิข้างในอ่ะใครอยู่ข้างในเปิดให้เหนียวหน่อยข้าวสวยก็จะเข้าใช่ไหมสากก็อยากเข้าใช่ไหมลูกอยากเข้าไปนอนข้างในใช่ไหมข้าวเจ้าจะเข้าเปิดสิใครอ อยู่ข้างในนะเปิด เปิดหน่อยไอ้เก่งนี่อยู่ข้างในนะเปิดให้เหนียวหน่อย
เก่ง
เออเบิ่งหน้ามัน
เก่ง
เปิดให้เหนียว
มักเหนียว
ใครอยู่ข้างในนะเปิดให้เหนียว
มักเหนียวหนักกว่าหมู่เดะเดี๋ยวนี้บ่ยอมไปไสเลย
เหนียวจะเข้าใช่ไหมลูกไอ้เก่งอยู่ข้างในใช่ไหมอืมอยู่ข้างในใช่ไหมหนูอยากเข้าใช่ไหมลูกอยากเข้าเขาอยู่ข้างในกันใช่ไหมใช่ไหมจะเปิดให้เก่ง เก่งเปิดประตูไอ้เหนียวเก่งมันอยู่ข้างในใช่ไหมหนูเห็นใช่ไหมว่าอยู่ข้างในใช่ไหมลูกใช่ไหม เปิดประตูเนี่ยเปิดประตูเปิดประตู เปิดประตูไอ้เหนียวเนี่ย เฮ้ยเขาไม่เปิดให้หนูลูก
เขาไปเล่นไสก็บ่ไป
หนูจะเข้า
เฝ้าอยู่นี่แต่ตีสี่พุ่นน่ะ
หนูอยากเข้าห้องใช่ไหม
ก็เลยตุน
อืม
เอาซื้อสิย่างเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้